สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นป สี่ ทุกๆคนเลยนะคะ กลับมาเจอกับครูกุ๊กอีกแล้วนะคะ มาดูซิว่าวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอะไรนะคะ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ดู now เขียนคำศัพท์ภาษาไทยในมาตราแม่กงคนละห้าคำค่ะ เขียนคำศัพท์ภาษาไทยนะคะ ในมาตราแม่กงคนละห้าคำค่ะ ต่อไปนะคะ Purpose เราจะเรียนเรื่องประโยคเพื่อการสื่อสาร เพื่อให้นักเรียนสามารถระบุลักษณะของประโยคได้นะคะ ต่อไปนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องประโยคเพื่อการสื่อสารค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเล่นเกมกันก่อนนะคะ นักเรียนเล่นเกมภาพปริศนานะคะ สำหรับภาพนี้นะคะ นักเรียนดูดีๆนะคะ มีทั้งหมดสามคำสามพยางค์ด้วยกันนะคะ ดูดีๆนะ สังเกตดูดีๆนะคะ สังเกตดูดีๆนะ ต่อไปนะคะ นักเรียนฟังครูอธิบายเรื่องประโยคเพื่อการสื่อสารค่ะ ประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะ คือประโยคที่ใช้สื่อสารในชีวิตประจำวัน แบ่งเป็นหกชนิดนะคะ ได้แก่ หนึ่งนะคะ ประโยคบอกเล่า ประโยคที่มีเนื้อหารายละเอียดเพียงเพื่อให้คนฟังรับทราบนะคะ รับรู้เพียงเท่านั้นว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เมื่อไหร่ เช่นนะคะ ครูหญิงซื้อรถยนต์คันใหม่ ต่อไปนะคะ วันนี้ที่โรงอาหารคนเยอะมาก ต่อไปนะคะ พี่จุ๊บจิ๊บได้เป็นประธานนักเรียนคนใหม่นะคะ ก็เป็นการเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า นักเรียนไปเห็นอะไรมา ไปเจออะไรมา ไปเที่ยวที่ไหนมานะคะ สอง ประโยคคำถามค่ะ มีคำว่า ใคร อะไร ทำไม ที่ไหน เหตุใด เพราะอะไร อย่างไร หรือไม่ ประกอบในประโยคค่ะ เช่นนะคะ วันนี้ใครจะไปดูหนังกับฉันบ้างนะคะ ต่อไป วันนี้ทำไมครูกุ๊กไม่มาโรงเรียนนะคะ ต่อไปนะคะ เนเน่ไปดูช้างที่ไหนนะคะ ก็เป็นการถามนะคะ สามนะคะ ประโยคปฏิเสธ มีคำว่า ไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ อยู่ในประโยคค่ะ เช่นนะคะ ฉันไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้นะ ต่อไปนะคะ สุนัขตัวนี้ไม่ใช่แม่ของลูกสุนัขตัวนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ครูยุไม่ได้ใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ ก็เป็นการปฏิเสธว่าไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ ฉันไม่ได้ทำนะคะ ต่อไปนะคะ สี่ค่ะ ประโยคขอร้องนะคะ มีคำว่า โปรด กรุณา ช่วย อยู่ในประโยคค่ะ เช่นนะคะ ได้โปรด รับรักผมด้วยนะครับ ต่อไปนะคะ กรุณาถอดรองเท้า ต่อไปนะคะ ช่วยคุณครูเก็บขยะได้ไหมคะ ก็เป็นการขอร้องให้ช่วยนั่นเองนะคะ ห้านะคะ ประโยคแสดงความต้องการค่ะ มีคำว่า อยาก ต้องการ ขอ อยู่ในประโยคค่ะ เช่นนะคะ ผมอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ครับ ต่อไปนะคะ ดิฉันต้องการกระเป๋าใบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ หนูขอไปงานวันเกิดเพื่อนได้ไหมคะคุณแม่นะคะ ก็เป็นการ ก็ต้องการที่จะไปค่ะนักเรียน หกนะคะ ประโยคคำสั่ง มีคำว่า อย่า ต้อง ห้าม อยู่ในประโยคนะคะ เช่นค่ะ อย่าตะโกนใส่น้องนะลูก นะคะ ต่อไปค่ะ ต้องทำงานให้เสร็จก่อนไปรับประทานอาหารนะคะ ต่อไปนะคะ ห้ามทะเลาะกันในห้องเรียนนะคะ ก็เป็นประโยคคำสั่งค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนทำใบงานที่หนึ่ง เรื่องชนิดของประโยค ใบงานที่สองนะคะ เรื่องการแต่งประโยคชนิดต่างๆค่ะ เราไปดูใบงานกันเลยนะคะ ใบงานที่หนึ่ง เรื่องชนิดของประโยคนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนชนิดของประโยคในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ตัวอย่างที่คุณครูยกมาก็คือ เมื่อวานน้องน้ำตาลหกล้มหัวเข่าแตกนะคะ ก็เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ก็เราก็กำลังเล่าให้คนอื่นฟังว่าน้องน้ำตาลหกล้มหัวเข่าแตกนั่นเองนะคะ ไปดูใบงานกันเลยค่ะ มีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ใบงานที่หนึ่ง สไลด์นี้ก็จะมีอยู่ หนึ่งถึงห้า ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไป สไลด์นี้ก็จะเป็น หกถึงสิบ ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนดูดีๆนะคะ ต่อไปใบงานที่สองนะคะ เรื่องการแต่งประโยคชนิดต่างๆค่ะ คำชี้แจง ให้นักเรียนนำคำมาแต่งประโยคตามประโยคที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ตัวอย่างใบงานก็จะมีคำว่าต้นไม้นะคะ เป็นประโยคปฏิเสธ คุณครูก็แต่งว่า ผมไม่ได้เป็นคนตัดต้นไม้นะคะ มีทั้งประโยคปฏิเสธและมีคำว่าต้นไม้ด้วยนะคะ ต่อไปแก้วน้ำนะคะ เป็นประโยคคำถามนะคะ ใครเป็นเจ้าของแก้วน้ำใบนี้ครับนะคะ ก็จะมีคำว่าใคร มีคำว่าแก้วน้ำด้วยนะคะ เราไปดูใบงานกันเลยนะคะก็จะเป็นข้อหนึ่งถึงข้อห้านะคะใบงานที่สองนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อหกถึงข้อสิบค่ะนักเรียนอย่าลืมนะคะ เขียนลงในสมุดนะคะ นักเรียนยังไม่ต้องส่งให้คุณครูทางไลน์ส่วนตัวก็ได้ค่ะ นักเรียนเก็บงานไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวรอเปิดเทอมค่อยส่งทีเดียวก็ได้นะคะ แต่ขอให้อยู่ในสมุดนะคะ นักเรียน ต่อไปนะคะ เฉลยนะคะ เกมภาพปริศนาค่ะ คำตอบก็คือถูกทุกข้อนะคะ นักเรียนเห็นเครื่องหมายถูกสีเขียวไหมคะ เขาก็จะใส่เครื่องหมายถูกตามข้อต่างๆของผู้ชายตัวอ้วนคนนั้นนะคะ มีใครถูกไหมเอ่ย ต้องมีแน่ๆเลยนะคะ มีแน่ๆนอน ต่อไปนะคะ reflective thinking นะคะ บอกสามสิ่งที่นักเรียนได้รับจากการเรียนเรื่องประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะ บอกสามสิ่งที่นักเรียนได้รับจากการเรียนเรื่องประโยคเพื่อการสื่อสารค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณ คลิปวิดีโอจากครูโอนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนและตั้งใจทำใบงานของคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้พร้อมแล้ว แล้วเธอน่ะพร้อมหรือยัง ที่จะได้ฟังเป็นเรื่องสำคัญเข้าใจไหม